สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่า จะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวสิงห์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ สองไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เก้า ไม้เท้านะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ มีชาวราศีตุลลัคนาตุลด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่จำเป็นจำใจต้องอยู่นะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่เพื่อ เอ่อผลประโยชน์บางอย่างในความสัมพันธ์ บางคน ไม่ได้มีความรักอยู่ตรงนั้นแล้ว แต่อยู่ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ เอ่อ ในส่วนของลูก ในส่วนของธุรกิจ อ่ะ อะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ จำ จำเป็นที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ต่อ เพราะแบบนี้นะคะ บางคนแต่งงานแล้วเนาะ เอ่อ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ กับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล อ่า บางคนอยู่กับคนไกลนะคะ บางคนต้องใช้เหตุผลใน ในความสัมพันธ์อย่างมาก มากๆเลยนะคะ ต้องเข้าใจ ยอมรับ รู้ว่าปัญหาในความสัมพันธ์มัน มันคืออะไร แต่บางครั้งบางทีปัญหานั้นมีทั้งแก้ได้และแก้ไม่ได้ แต่ตัวคุณก็ยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังกอดเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยไปทั้งที่รู้ดีว่าปัญหาในความสัมพันธ์มันคืออะไร แล้วมันทำให้เราเนี่ยนะคะ ต้องทุกข์ ต้องทรมาน ต้อง ต้องอดทนกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Tower ค่ะ บางคนอาจจะหมดความอดทนแล้วก็ได้นะคะ ในเดือนตุลานี้ ไพ่ The Moon ค่ะ แปดเหรียญนะคะ และเป็นไพ่หนึ่งดาบค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอ่อ ในช่วงเดือนตุลานี้นะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับใครที่ทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ต้องทนทุกข์ ทนเจ็บปวด ทนทรมานทางด้านจิตใจทางด้านความรู้สึกนะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา พอมาถึงเดือนตุลานี้ ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่เอาแล้ว พอแล้ว ความอดทน เกินขีดจำกัดแล้วก็ได้ ถึงเวลาต้องพังทลายความสัมพันธ์ ถึงเวลาตัดสินใจ นะคะ อาจจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้น ใครที่ เอ่อ ต้อง ใคร ใครที่ต้องอยู่ ด้วย ด้วยผลประโยชน์ในความสัมพันธ์ ในเดือนนี้ผลประโยชน์ทั้งหมดอาจจะ ไม่ใช่เหตุผล แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่รั้งคุณไว้แล้วนะคะ ในเดือนนี้เนาะ อืม แต่ทำอะไรในเดือนนี้ไม่อยากจะให้ชาวสิงห์เนี่ยคิดไตร่ตรองดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้น แล้วการตัดสินใจนั้นมันจะเป็นการตัดสินใจที่ เอ่อ สร้างความเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะคะ อืม ใช้สติเยอะๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวสิงห์ก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ หกไม้เท้านะคะ เก้าถ้วยค่ะ Temperance นะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณคิดว่าไม่ว่าคุณจะหยิบยื่น คุณจะให้เขาได้มากขนาดไหน แต่คุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ไม่มีทางพอ ไม่รู้จักพอ ไม่ว่าเราจะเติมให้เขาเต็มขนาดไหน เขาก็ไม่รู้จักพอ นะคะ ไม่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับปรุง พยายามขนาดไหน สิ่งที่ให้ไป คนอื่นเขาก็ให้ได้ อืม คนคนนี้ไม่ได้รับจากเราคนเดียว แต่รับจากหลายๆคนห้อมล้อมเขาตลอดเวลา แต่ถามว่าคุณมีความรัก มีความปรารถนาดีให้กับเขาไหมใช่ ที่ผ่านมาคุณพยายามทำมาทั้งหมดอะนะคะ แล้วคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความดีของคุณด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Strength นะคะ ไพ่หกถ้วยค่ะ ไพ่ห้าดาบนะคะ และเป็นไพ่ The Hierophant ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขามีความอึดอัดใจในความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อย ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะ ไม่ได้อยากที่จะแบบยอมแพ้อ่ะ เออ ถ้ามันไม่สุดจริงๆ ถ้ามันไม่ ไม่ ถ้าหากว่าคุณไม่อยากยอมแพ้ในความสัมพันธ์เขาก็จะสู้ต่ออะ ประมาณนี้มากกว่านะคะ เขายังต้องการนะคะ การดูแล การเอาใจใส่ อืม ต้องการการยอมรับ ต้องการกำลังใจ ต้องการเซฟโซนนะคะ ซึ่งคุณให้เขาได้ แล้วเขาก็ยินดี แต่สิ่งที่คุณต้องการ เขาอาจจะให้คุณไม่ได้ อืม คนคนนี้เป็นคนที่ชอบเอาชนะด้วยนะคะ แล้วก็บางครั้งบางทีก็ดื้อด้วย อืม ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม เอาคำใบแรกอัศวินถือดาบนะคะ ระมัดระวังปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ไพ่ เอ่อ judgment ค่ะ จะมีการปลดปล่อยตัดสินใจ เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เดวิลอ่ะ จะปล่อยกันไหมล่ะนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ เอ่อ เหมือนจะมีการปลดปล่อยเกิดขึ้น เหมือนจะมีการปลดล็อกเกิดขึ้น เหมือนจะมีการพูดคุย เพื่อที่จะปลดล็อกปลดปล่อยกันและกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ไม่บอกค่ะว่าบางคนยังมีผลประโยชน์ร่วมกัน บางยังมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกัน ซึ่งถึงแม้ว่าจะปล่อยให้กันเป็นอิสระ แต่ก็ยังมีพันธะภาระผูกพันที่ยังจะต้องจัดการร่วมกันอยู่นะคะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เดทค่ะ The Star นะคะ Chariot ค่ะ และเป็นไพ่ห้าถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า เอ่อ มันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาที่จะต้องจบ ถึงเวลาที่จะต้อง move on สักที แยกกันระหว่าง เหตุผล อารมณ์ หน้าที่ความรับผิดชอบ และความรู้สึกนะคะ ถ้าหากว่าคุณเอามาปนเปผสมปนเปหมด มัน มันพัวพันกันยับอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะ move on ได้แน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สามารถที่จะ move on ได้ สามารถที่จะจบได้ สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาร่วมกันในความสัมพันธ์ได้ ถ้าหากว่าใช้เหตุและผลและแยกเรื่องกันอย่างชัดเจนนะคะ ชาวสิงห์เป็นกำลังใจให้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ